สมาคมเยาวชนนักประดิษฐ์ร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับร่วมจัดอบรมการเขียนโปรแกรมอากาศยานไร้คนขับที่สำนักงานวิจัยแห่งชาติค่ะกลุ่มเยาวชนนักเรียน ห้าสิบ คนที่เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการในการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์การสั่งงานอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนครั้งนี้เป็นเยาวชนนักเรียนของสถาบันต่างๆที่มาจากพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมรับการอบรมการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์การสั่งงานโดรน โดยคุณวันธนีเหลืองวิสุทธิสิรินายกสมาคมเยาวชนนักประดิษฐ์ประเทศไทยเปิดเผยว่าเป็นการอบรมที่ค่อนข้างเข้มข้นเนื่องจากเยาวชนที่เข้าร่วมอบรมต่างมีเป้าหมายที่จะนำความรู้ไปพัฒนาศักยภาพของตนเองและเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขันโดรนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ ขณะที่เยาวชนที่เข้าร่วมอบรมต่างรู้สึกดีใจที่ทางสถาบันการศึกษาไว้วางใจและให้โอกาสมาเข้ารับการฝึกอบรม ซึ่งเยาวชนต่างตั้งใจว่าจะนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอดและจะเข้าร่วมการแข่งขันโดรนชิงถ้วยพระราชทาน
การอบรมในครั้งนี้นะคะเราจะมีการมอบอุปกรณ์ให้กับโรงเรียนนะคะ นำไปฝึกซ้อมเพื่อที่จะแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่โรงเรียนพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลค่ะโรงเรียนที่เคยมาเรียนแล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมพัฒนาขึ้นต่อไปเรื่อยๆอะค่ะเด็กที่จบจากเราไปสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้น้องๆนะคะมาจากทั่วประเทศพอเวลาเราลงประกาศไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีน้องๆที่สนใจเนี่ยเข้ามาร่วม กับเราเรื่อยๆเพราะเราเปิดโอกาสให้อันนี้คืออบรมฟรีเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแล้วเรายังมีการมอบอุปกรณ์ให้เขากลับไปต่อยอดนะคะเขาก็จะเอาไปถ่ายทอดให้กับโรงเรียนอื่นต่อๆไปในส่วนตรงนี้นะคะต้องขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะแล้วก็ สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะคะ ที่มีส่วนช่วย ผลักดันให้เด็ก ได้มีการเรียนรู้นะคะสิ่งใหม่ๆซึ่งไม่มีในห้องเรียนนะคะ
อ่าได้ฝึกเขียนโค้ดแล้วก็ได้ทดลองการบิน การลงโปรแกรมเรียนรู้ความผิดพลาดต่างๆครับก็รู้สึกเป็นประโยชน์มากครับ เพราะว่าครั้งแรกที่มาก็ได้แค่ประกอบแล้วก็เขียนโค้ดนิดหน่อยแต่ครั้งนี้ได้มาของจริงเลยครับเพื่อไปแข่งก็ทำให้ดีที่สุดครับประสบการณ์ ก็มีครับเพื่อใช้ในอนาคตเรียนไปเป็นประโยชน์ของตัวเองครับ หลักการต่างๆการทำงานก็ไปได้หลายทางเลยครับก็ต่างขึ้นไปอีกครับเพราะว่าอันนั้นใช้แค่บังคับแต่อันนี้เราเขียนโค้ดลงไปเพื่อให้โดรนทำตามโค้ดครับ รอบที่แล้วไปแข่งก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็มีประสบการณ์มากขึ้นครับครั้งนี้ก็ปรับปรุงและพัฒนาให้มีประสบประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ เขาให้โอกาสกับเราครับ ครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่มาตรงนี้ด้วยก็เลยได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะเลยครับ ก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าพอลองมาดูก็รู้สึกว่ามัน สนุกดีครับมาจากปัตตานีครับก็ไปสอนน้องๆครับที่เขาสนใจในเรื่องนี้ครับให้เขาได้มา ต่อจากเราครับมีความหลากหลายครับ เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าตรงไหนควรควบคุมอะไรยังไง